สวัสดีค่ะ สวัสดีหลังจากกลับกกตูมนะคะ กลับจากกกตูมไปปั่นจักรยานมาค่ะ มีผู้ติดตามพี่นัทไปหนึ่งคนนะคะ กลับมาก็ประมาณว่า เสือสิ้นละ เสือสิ้นฤทธิ์พี่เสือเหนื่อยไหมกลับมาเนี่ย
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย แต่มีคน เดี๋ยวก่อนนะคะ วิ่งตามพี่นัทไปหนึ่งคนค่ะ กลับมาสภาพจะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
สามกิโลพ่นพิษ
สามกิโลพ่นพิษนะคะ กลับมาสภาพนี้ วิ่งตามพี่นัทไปถึงกกตูมเลยนะคะ แต่พี่นัทก็จับ โอ้โห คือคุณเขาไปลบกลับมา ผ่านมากี่บ้าน กี่บ้าน คุณเขาก็เข้าไปแวะทุกบ้านค่ะ พี่นัทเลยไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อะไร เพราะเพราะคุณนี่ค่ะ เพราะคุณเนี่ยพอกลับมาเขาก็หมดสภาพค่ะ ไม่พูดไม่จากับใครเลยค่ะ คุยก็ไม่คุยค่ะ เหนื่อยค่ะ นี่ค่ะพี่นัทจะแอบดูนะ จะจะซูมหน้าให้ ให้ดูชัดๆคำว่าหมดสภาพเป็นอย่างนี้ค่ะ
เขาจะไปกันแล้วบ่เนี่ย
เขาก็ลืมตามันดูนิดหน่อย แต่เขาลืมไม่ไหวนะคะ ลืมตาไม่ไหว นี่ รู้จักไหมคะ คุณคนนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตามพี่นัทไปค่ะ เขาตามพี่นัทไป ตามพี่นัทไปเขาไม่คิดชีวิตเลยค่ะ เขาเจอเจ้าถิ่นบ้านไหนเขาแวะบ้านนั้น พี่นัทโอ้โห เหมือนคนผู้ผู้พิทักษ์นิกกี้เลยค่ะ ต้องปกป้องมัน คิดครบไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ เขาไปถึงไหนกันก็ คนก็ถามทำไม อายุยังน้อยถีบจักรยานตามช้าจังอะ นี่ เพราะคนคุณคนนี้คนเดียว ไม่ไหวค่ะ กลับมาหมดสภาพมานอนอยู่ใต้ มานอนอยู่ใต้รังเป็ด <laughs> พี่กี้ไหวไหม พี่กี้ไหวไหม พี่กี้ไม่กินข้าวเหรอ ฮะ พี่กี้เหนื่อยไหมเออนอนไปนอนไป โอ้ย แต่แม้แต่แรงโต้ตอบยังไม่มี โอเค โอเค พี่นัทไม่กวน นอนเนาะ โอ้โห หมดแรง วิ่งไป วิ่งไปประมาณสามโลค่ะ ค่ะ เจอรถพิชิตปักแปรเลยโบก กินน้ำหมดไปหนึ่งขวด ไปบุกบ้านเจ้าถิ่นค่ะ ค่ะพี่นัทไม่กวนแล้ว ไม่กวนแล้วค่ะ ไม่กวนแล้วค่ะ เด็กนอนนะคะ ไม่กวน ไม่ลบมากับหลายบ้าน หลบ สลบ พี่นิกกี้สลบค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ พี่พี่เสือเขาเรียกว่าอะไรนะที่หนูพูดเมื่อกี้นี้
อ๋อ ไปเจอ แบดบอยเจ้าถิ่น
เจอ ไปเจอแบดบอยเจ้าถิ่น พี่กี้ไปเจอแบดบอยเจ้าถิ่น แวะทุกบ้าน แวะทุกที่ เลยกลับมาขออีกที ก็ต่อให้ทำยังไง ก็ไม่ตื่นเลย เหนื่อย หมดสภาพคำว่าเสือสิ้นลายเป็นอย่างนี้นะคะ นิกกี้สิ้นลาย หมดค่ะ ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ